สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมมีรถหรูระดับผู้บริหาร เป็นทั้งรถครอบครัว รถที่พวก ซี อี โอ หรือผู้บริหารใช้งานนะครับผม รถยนต์ เจ็ด ที่นั่งหรูแบรนด์จาก Toyota นะครับ คันนี้คือ TOYOTA ALPHARD หรือ Alphard นะครับผม ปี สองพันเก้า Japan Spec ทั้งคันนะครับผม เป็นรถ Grey Market นะครับ คันนี้เป็นรถ Japan Spec ทั้งคัน ออปชั่นสูงสุดเท่าที่ Alphard ในปี สองพันเก้า ตอนนั้นจะมีมานะครับผม ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผม รถคันนี้ สอง มือในเล่มญาติกันเท่านั้นนะครับ ชื่อแรกนะครับผมเป็นชื่อของน้าน้านะครับ แล้วก็ชื่อที่สองนะครับเป็นชื่อของรุ่นพี่ผมนะครับผม แกซื้อต่อญาติแกมานะครับ เป็นสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานนะครับผม คันนี้เครื่องเบนซิน สองจุดสี่ นะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่มีระบบไฮบริด เป็นระบบแบบน้ำมันล้วนนะครับ บอดี้สวย ไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ service ที่ศูนย์บริการของโตโยต้าทุกระยะนะครับ ตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบันนะครับผม ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มของญี่ปุ่นมีมาครบนะครับผม บางคันในตลาดออปชั่นยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ และคันนี้ผ่านการตรวจสอบจาก Car Inspection โดยผู้เชี่ยวชาญของ One to Car เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเรียกเขามาตรวจให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นนะครับ มี report ออกมาเลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถเกรด A นะครับผม ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวเราเอา report ให้ดูนะครับ ออปชันที่มีเหนือกว่าตัวอื่น ที่ไม่มีตัวที่ไม่ใช่ตัวญี่ปุ่นยังไงนะครับ มีกล้องหน้ามาให้ มีกล้องฝั่งตัวกระจกด้านซ้ายมาให้นะครับผม กล้องหน้าตัวนี้มีมาให้ กล้องกระจกด้านซ้ายมีมาให้นะครับ มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง Alphard ทั่วไปไม่มีนะครับ แต่คันนี้มีมาให้นะครับผม มีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ มีกล้องมีเรดาร์มาให้ เป็นตัวสเปค Japan นะครับ มีหน้าจอมา มี Navigator นะครับผม แต่ Navigator จะเป็นของ Japan อาจจะใช้กับในไทยไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีระบบ Outlet ไฟ ร้อย วัตต์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ มีปลั๊กเสียบสามารถชาร์จมือถือได้นะครับผม ออปชันในรถนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้านะครับผม ระบบการลื่นไถลต่างๆนะครับ ปุ่ม Push Start Cruise Control นะครับ ลิงก์ตัวนี้จะมีปุ่มเพิ่มมาก็จะลิงก์พวกมือถือนะครับ ลิงก์มือถือได้นะครับ สามารถรับส่งรับสายจากบนมือถือได้นะครับ กุญแจเป็นระบบแบบ keyless นะครับผม นี่นะฮะ มีหน้าจอมาให้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเดิมๆจากโรงงานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันจะมีลำโพงตัวเล็กๆอย่างเงี้ยมาให้รอบคันเลยนะครับ นี่นะฮะ ถึงหก หก หกหรือแปดจุดเนี่ยนะฮะ ซึ่งตัวอื่นจะไม่มีนะครับ ที่ไม่ใช่สเปค Japan sunroof มีเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ สลูปด้านหลังนะครับ แล้วข้างหน้าฝั่งคนขับจะมี moonroof นะครับผม นะฮะ สามารถเปิดดูดงดูดาวได้นะครับผม ประตูเป็นสไลด์ทั้งสองข้างนะครับ ประตูเป็นสไลด์ทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็ฝากระโปรงท้ายก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เป็นฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าเดิมจากโรงงานนะครับ โดยที่เรา ไม่ต้องไปแปลงนะครับผม อันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับผม ประตูสไลด์เป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ Alphard เป็นรถระดับสูงผู้บริหารระดับสูงนะครับ รู้อยู่แล้วนะครับว่ากว้างขวางนั่งสบายนะครับผม รถคันนี้เราจัดการเก็บงานให้ทุกอย่างนะครับ ทั้งงานภายในนะครับ แล้วก็ขัดเคลือบสีถอดซัก ถอดฟอก ถอดสปานะครับผม รถ body สวยจริงๆนะครับ เอาไปพร้อมใช้งานโดยที่พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม นี่นะฮะ เบาะคู่หน้าก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ดี เราฟื้นฟูให้หมดแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็ตอนต้นนะครับว่าเรามีใบรับรอง Certificate นะครับผมจาก One to Car One to Inspect นะครับผมได้เกรด A นะครับ จะมี report มาทั้งหมดนะครับผม นี่นะฮะ ตอนนี้นะครับ เราเพิ่งตรวจไปเมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวันนี้มันเป็นวันที่ หก นะครับ เมื่อ สาม วันที่แล้วนะครับ เราให้เขามาตรวจให้นะครับผมนี่นะฮะเพื่อพี่ๆจะได้มั่นใจนะครับว่ารถซื้อรถราคาขนาดนี้นะครับ ได้รถดีๆไปใช้งานแน่นอนนะครับ รถคันนี้นะครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองแสนกับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับสำหรับรถปี สองพันเก้า นะครับ สองแสนกับ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ นี่นะฮะ สวยงามนะครับผม ภายในสวยงามฟื้นฟูหมดแล้ว สปาให้หมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะ เบาะมีทั้งหมด สาม แถวนะครับ นั่งกันได้ เจ็ด คนนะครับผม คู่หน้า คู่กลาง และก็เบาะหลัง ส่วนเบาะหลังถ้าไม่ใช้สามารถพับได้นะครับ พับตะแคงข้างได้ สามารถขนพวกถุงก๊อฟใบใหญ่ๆนะครับ กระเป๋าเดินทางนะครับ ไซส์ใหญ่สุดนะครับ ได้ถึง หก ใบเลยนะครับ ถ้าเรียงจัดเรียงกันดีๆนะฮะ Alphard เป็นรถที่หรูหรามากนะครับ เปิดตัวออกห้างป้ายแดงมาราคา สี่ ล้านกว่าบาทนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ในตลาดก็จะมีตั้งแต่ หกแสน กว่าบาท ยัน แปดแสน กว่าบาทในปีนี้นะฮะ นี่นะฮะ ด้านหลังนะครับ พี่ๆลองดูซอกนะครับผม ทุกอย่างนะครับ เดิมๆน็อตฝาท้ายไม่แกะนะครับผม ไอเรื่องโครงสร้างนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ดูรถไม่เป็นไม่เป็นไร เรามีบริษัทกลางมาช่วยตรวจสอบให้แล้ว เรามี report ให้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่พอใจวันที่พี่ซื้อ พี่อยากจะให้เขาตรวจอีกครั้งยินดีนะครับผม สามารถตรวจได้เลย เราซื้อแพ็กเกจไว้ให้กับพี่ๆแล้วนะครับผม ฝาท้ายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ กดปุ่มตรงนี้ มันเก็บเองได้เลยนะครับ อันนี้เดิมๆมาจากโรงงานโดยที่เราไม่ต้องแปลงนะครับ แต่ปี สองพันเก้า ปี สองพันสิบ ที่ไม่ใช่ Japan Spec จะไม่มีระบบฝาท้ายเป็นไฟฟ้าแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม ส่วนตัวยางนะครับ ยางเป็นโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธนะครับผม ยางปีไม่ลึก ดอกยังหนา ยังสามารถใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะฮะ กุญแจเป็น keyless มีมาครบเลยนะครับ ทั้งหมด สอง ดอกนะฮะ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ไม่เคยผ่านการติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม เซ็นเซอร์รอบคันมีครบอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์รถหรูนะครับ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังมีครบอยู่แล้วนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับผมนี่นะฮะ คานเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีแกะเลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับบางคนมองว่ารถ Alphard รุ่นนี้อะไหล่จะแพงนะครับแต่ผมบอกเลยนะครับอะไหล่พอๆกับ Camry นะครับแล้วเป็นโตโยต้าอะไหล่หาง่ายอยู่แล้ว service ที่ศูนย์บริการได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไป service ที่อื่นนะครับผม หรือ service ตามอู่ใหญ่ๆที่เขามีบริการก็ได้นะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้จะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับจะมีจอจะเป็น navigator ของญี่ปุ่นนะครับผมมีทีวงทีวีต่างๆนะครับผม นี่นะฮะ ใส่เกียร์ถอยก็จะมีกล้องแบบนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีระบบจอดอัตโนมัติเนี่ยนะครับผมเนี่ยให้จิ้ม
矢印を操作して、
ให้เลือก จะมีเสียงเป็น
枠を駐車したい位置に合わせます。
เนี่ยจะเป็นเสียงญี่ปุ่นนะครับเป็นสเปค Japan แท้ๆนะครับผมได้ออปชั่นแบบจัดเต็มแต่อะไหล่ก็คือใช้อะไหล่โตโยต้าในศูนย์บ้านเรามีหมดนะครับมีให้เบิกทุกชิ้นนะครับผมนี่นะฮะคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมากนะครับมาถึงวันนี้นะครับเอาไปใช้งานใช้ในครอบครัวใช้นำเที่ยวนะครับใช้ในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับขับแก๊ปตามสนามบินนะครับหรือใช้ในครอบครัวพาคนเฒ่าคนแก่เที่ยวพาลูกพาหลานเที่ยวส่งลูกส่งหลานไปเรียนโรงเรียนนานาชาติขับเอาผาดไปทับทั้งนั้นนะครับผมวันนี้ราคาเหลือแค่ผมขายในราคาแค่ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นพี่ๆได้รถดีๆไปใช้งานนะครับลองคิดลองพิจารณาดูนะครับนิ่มนวลนะครับขับขี่ดีนะครับหรูหราด้วยประตูสไลด์ทั้งสองบานนะครับมีสลูปต่างๆนะครับออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับผมลองดูนะฮะเอกสารมีครบพร้อมโอนเป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลนะครับรถโดยรวมเอาไปขับขี่ใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ service ที่ศูนย์บริการทุกระยะนะครับแท็กห้อยยังมีอยู่นะครับยังไม่ถึงคราวที่จะต้องเข้า service นะครับเหลืออีกประมาณ ห้าถึงหกพัน โลนะครับถึงจะเข้าไป service อีกหนึ่งครั้งนะครับผมนี่นะฮะตามสเปคของศูนย์ service ทุก หมื่น กิโลนะฮะรถโดยรวมพร้อมใช้งานเอาไปขับขี่ใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเราขายทั้งเงินสดและก็จัดไฟแนนซ์นะครับจัดไฟแนนซ์อาจจะต้องมีเงินดาวน์สักเล็กน้อยนะครับผมนี่นะฮะขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับผมใครที่อยากได้จัดไปครับกับ Toyota Alphard นะครับหรือ Alphard นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ สองจุดสี่ นะครับตัวท็อปสุด Japan Spec ฝากกันไว้ด้วยผมให้ไปเลยสภาพหนึ่งในร้อยรถเกรด A แบบมี report แบบนี้นะฮะ สมุดประกันต่างๆยังอยู่นะครับผม book เล่มมีพร้อมโอนนะครับผมนี่นะฮะกุญแจรีโมทมีมาสองดอกเดิมๆเลยนะครับผมมีให้ครบนะฮะหารถดีๆหารถขับขี่ใช้งานหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบสุดหรูในราคาแค่หลักแสนเท่านั้นราคาพอๆกับพวกยาริสวีออสนะครับวันนี้นำมาเสนอนะครับ ใครที่ชอบนะครับถูกใจรีบจับรีบจองโทรคุยกันได้เลยนะครับผมเราขายได้เราขายราคาต่อรองกันเพียงแต่เล็กน้อยนะครับขายได้ไม่ขาดทุนกำไรเล็กน้อยเราก็เอาแล้วนะครับถือว่าแบ่งๆกันใช้นะครับผมนี่นะฮะผมก็ใช้อยู่นะครับผมทนนะครับอึดถึกทนแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับเครื่อง สอง พันสี่ นะครับ ก็ไม่ได้กินน้ำมันอะไรมากมายนะครับผมบางคนก็เอาไปติดแก๊ส อย่างตัวผมเอาไปติดแก๊สนะครับ ตกวิ่งไปเขาใหญ่เนี่ย ตกละกิโลละแค่บาท หกสิบ ถึงบาท แปดสิบ สตางค์เท่านั้นเองนะครับ ถูกกว่า อีโคคาร์แพงกว่ารถไฟฟ้าเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ได้ได้รับความหรูหราคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ หารถดีๆขับขี่ใช้งานฝากกันไว้ด้วย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย รีวิวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับผม ยังไงก็มาดูมาลองขับได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ